นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ปีที่ 7ของหมอลำใจเกินร้อยที่หลังมือมีอายุ7ปีหลายๆคนก็อยู่นำกันมาตั้งแต่ปีแรกแล้วครับปีนี้ก็มีผู้มาอยู่ใหม่นำแต่ว่าเบิ่งแล้วก็ครบองค์ประกอบอยู่มีทุกรุ่น นะครับ อันนี้ก็คือเป็นมาตรฐานหมอลำมันก็สิประมาณนี้นะครับมีโตตลกโตพ่อโตแม่โตลูกพระเอกนางเอกกุมารอันนี้เฮาก็ถือว่าครบนะครับ สิซ้อมลำเรื่องแรงบุญก่อน อันที่จริงแล้ว ถ้าสิบอกว่าเวลาซ้อมเฮาหน่อยบ่นี่ก็สิน้อย แต่ปีกายนี่คือปีกายนี่บ่อยากนับว่าการซ้อมเลยเพราะว่ามันเป็นการเฮ็ดแบบฉุกเฉินเฮาเฮ็ดเพื่อความรวดเร็วปีที่แล้วซ้ำบ่ได้ซ้อมก็หมายถึงว่าเฮาเฮ็ดไปซื่อๆซึ่งตามปกติแล้วระบบเฮานี่เฮาสิซ้อมโดนพอสมควรอยู่ได้มานอนแซ่อยู่เป็นเดือนสองเดือนนะครับ แต่ปีนี้ ผมก็มีงาน พยายามจัดการนั่น แดนเซอร์ให้เขามาก่อนแต่เนิ่นๆแดนเซอร์เขามาตั้งแต่25บัดนี้ถึงก็คิดว่าศักยภาพของเฮามันก็น่าสิได้อยู่กับเวลานี่ประมาณ20มื้อในการซ้อมก็สิบ่ได้เสียเวลาทุกคนพร้อมนะครับเพราะว่าเฮาก็ปิดวงหลาคันสิเอิ้นเขามาเลยตั้งแต่พร้อมหางเครื่องสิก็ย้านเฮาบ่ได้พักบ่ได้เฮ็ดภารกิจนะครับ แต่ว่าบัดนี้ในเมื่อเวลามันซ้อมน้อยแล้ว เฮาเฮ็ดจังไดมันจังสิ ได้ผลที่ดีคือเก่าได้ความมาตรฐานคือเก่าก็ต้อง เฮาก็ต้องเขี่ยวเข็นเอาตัวเองคันเป็นไปได้ก็อยากซ้อมสองเรื่องถ้าบ่ได้ก็เอาเรื่องนี้ให้มันดีไปเลยเพราะเวลามันน้อยนะครับเฮาก็ต้องมาบริหารหันต่างคนต่างบริหารตัวเองให้มันได้ตาม กลอนลำที่อาจารย์เขียนแล้วมาตรงเวลาในการซ้อมนะครับ แล้วก็ทำการบ้านซ้อมแต่ละมื้อเฮาก็เก็บไปคิดอีกว่า คือ รอบแรกเฮาก็สิเซาหาไปเรื่อยๆให้ซ้อมหลายเท่าใดให้ดีหมอลำ แต่ว่าเฮาก็ต้องไปบ่แม่นซ้อมแล้วๆเลยเด้กลับไปห้องแล้วๆเลยฮอดยามหมู่มาซ้อมก็มาซ้อมไปพอแล้วๆบ่ได้เฮาต้องคิดไปพร้อมเล่นไปนำ บ่ต้องย้านผิดนะครับเฮาสามารถแสดงออกมาได้อย่างเต็มที่เลยเดี๋ยวผมสิเบิ่งความเหมาะสมมื้อนี้อาจารย์ก็มาแบบเปิดให้มื้อซ้อมการซ้อมมื้อแรกนะครับ คืออยากให้ทุกคนแบบปล่อยบ่ต้องกัก นะครับแล้วก็พอเวลาเฮาหน่อยปุ๊บเนี่ยเฮาต้องจัดการตัวเองให้มันได้อันนี้คือหัวใจหลักของเฮาเลยคือการทำงานผลงานของเฮาเนี่ยคือการลำเนี่ยคือหัวใจหลักเลยของแต่ละคนเป็นหน้าที่ของแต่ละคนนะครับ เรื่องอื่นๆเฮาว่างไปก่อนคันเฮารู้ตัวว่าเฮายังบ่ทันได้ พร้อมหรือมันบ่ทันได้สมอยู่กับการที่เฮาได้รับบทนี่เฮาเล่นบ่ทันได้คักอยู่คือต้องทิ้งอย่างอื่นให้หมดนะครับเพื่อที่สิเอาตรงนี้เพราะมันเป็นหัวใจหลักที่เฮาสิไปเฮ็ดอย่างอื่นเลยอย่างเช่นคือตอนนี้ จริงๆผมก็สนับสนุนให้เฮ็ดยูทูบเบอร์เฮ็ดคลิปเฮ็ดไลฟ์สดอีหยังอยู่แล้วแต่ว่าเฮาต้องแบ่งเวลาพร้อมเฮาจะไปพะวงนำตรงนั้นตรงนั้นได้มีรายได้มีเงินก็จริงอยู่แต่อันนี้มันคือประเด็นรองหัวใจหลักของเฮาคืออันนี้ หรือแม้กระทั่งอื่นๆก็แล้วแต่ผู้ใดมีภารกิจอิหยังถิ่มไปก่อนเพราะว่า เฮาปล่อยให้กันพักมาพอสมควรแล้วอันนี้ถือว่าซ้อมน้อยที่สุดตั้งแต่ตั้งวงมาเลยคันบ่นับปีกายเด้นี่ ถือว่าซ้อมน้อยที่สุดเลยคือให้เวลากับทุกคนแล้วนะครับในการสะสางภารกิจฮอดมื้อนี้แล้วมื้อที่เอิ้นกันเข้ามานี่คือทุกคนจะต้องพร้อมที่สิซ้อมนะครับพร้อมที่สิซ้อมเฮาเคยซ้อมจังไดเฮาก็ต้องเฮ็ดจังซั่นนะแม่นเฮาสิดีสิดังสิอีหยังนี่ เฮาอย่าไปคิดเรื่องนี้เลย สิ่งที่เฮาสิสามารถก้าวไปทางหน้าหรือต่อยอดได้ก็คือผลงานมันต้องมีความมาตรฐานคันเฮาสิคิดว่าตอนนี้ก็อีหยังมันก็ดีแล้วแฟนคลับก็รู้จักแล้ว เฮาเฮ็ดไปพอแล้วแล้วมันก็บ่ได้ นะครับเฮาก็สิปล่อยให้เจ้าของมักง่ายกลายเป็นแบบติดนิสัยไปนะครับแล้วก็การแสดงของเฮาเนี่ยคือผมเนี่ยเป็นคนวางตัวละครเองวันนี้ก็อยากให้ทุกคนเนี่ย คือ อ่านมาแล้วคร่าวๆแล้วมันบ่ครับ
ครับ
จินตนาการมาคร่าวๆแล้วเนาะคือมีหยังใส่คือใส่ออกมาเลยเดี๋ยวผมสิเบิ่งภาพรวมเองเฮาเล่นให้มันสุดทุกคนนะครับเล่นให้มันสุดทุกคนเล่นให้มันเป็นธรรมชาติแม้กระทั่งการบอกการหยังแม่ เขาสิบอกว่าเดี๋ยวนี้เน้นเตยกะสร้าง มันขึ้นอยู่กับสถานที่อยู่แล้วบางบ้านเพิ่นก็ฟังลำอยู่นะครับแต่เฮาต้องซ้อมตามหนังสือนี่ไปหมดซะก่อนสิตัดหม่องใดเฮาก็จังปรึกษาหารือกันอีกเทื่อนึงนะครับคือเอาหมดก่อนลำนี่คือเอาหมดคำเว้าตามอาจารย์เพิ่นเขียนมานี่คือเฮาเอาหมดซะก่อนนะครับส่วนเฮาสิไปขยับหม่องใดหรือไปเพิ่มหรือไปแก้ไขหม่องใดเนี่ยเฮาจังว่ากันนะครับบัดออกงานบางเทื่อเนี่ยออกงานไปแล้วก็ยังบ่ทันได้เฮ็ดนั่นเด้เฮาซ้อมเฮาว่าซ้อมคักๆบัดไปเล่นซะแท้ยังได้แก้อยู่ก็มี นะครับเพื่อให้มันถูกใจคนและสุดท้ายก็เพื่อถูกใจคนบ่แม่นให้ถูกใจเจ้าของบ่แม่นให้แต่ถูกใจเฮาอย่างเดียวเฮาต้องเฮ็ดให้ถูกใจคนเบิ่งต้องดึงคนให้มันอยู่ยามมื้อเช้านี่คันสังเกตคันคนน้อยก็100คนนี่ พิจารณาตัวเองเลยเฮาอ่ะเพราะว่าเฮาคือเฮาดึงคนได้เกือบทุกเรื่องอยู่ที่เฮาเล่นมานะครับ มันก็สิขึ้นอยู่กับการซ้อมเนี่ยคันทุกคนแบบใส่ใจทุกคนจินตนาการ นึกถึงแบบเฮาเล่นหน้าเวทีที่สิ แสดงให้คนเบิ่งเนี่ยเฮาสิเอาหม่องใดมาล่อให้คนอยู่นะครับแต่ละตัวแสดงก็ต้อง คิด นะครับ คันเฮาเล่นไปตามหนังสือก่อนเนี่ยเฮาสิบ่หลงเฮาจะเพิ่มเองช่วงแรกคืออย่าเพิ่งเพิ่มเองบัดนี้เฮาค่อยแกะไปเรื่อยๆใส่ออกมาให้มันสุดเลยบัดคันผู้ใดคือผู้ใดชำนาญแล้วเนี่ยมันก็เพิ่มเองมันก็เฮ็ดมันก็เป็นตะคืออยู่แต่ว่าน้องๆบางคนเนี่ย มาลำใหม่เฮาก็ต้องเบิ่งก่อนหากยาเขาเพิ่มแล้วเฮาหลงสนเจ้าของก็มีนะครับ บัดนี้โตที่ ธรรมดาเนาะแต่ละเรื่องคือผมอยู่นี่มันค่อนข้างที่สิเด่นทุกคนอยู่เพราะว่าผมเป็นคนหาหม่องเล่นให้คนอยู่แล้ว นะครับบัดแต่มันอยู่มาเฝ้าจังซี่หมู่น้องที่บ่ทันได้ก่อนลำจังซี่หมู่ลุงเพชรหมู่น้องต้นหมู่ใดที่บ่ทันได้จังแบ่งจังเหลิมจังซี่ คือมันเด่นทุกคนอยู่แล้วหนึ่งการเตยของวงเฮานี่เฉลี่ยกันแบบเหมาะสมที่สุดเลย นะครับเฮาก็อยู่หลายคนก็อยู่มาหลายวงแล้วก็คงสิรู้จักดีว่าวงเฮานี่เฉลี่ยให้กันได้เต้ยเฉลี่ยให้กันได้แสดงตลอดแต่ตัวละครมันก็ต้องมีตามนี้ นะครับแต่เฮาก็ซ้อมไว้จังบทนี่ผมก็แจกไปบทละ2คนเพื่อหยังเพื่อสำรองกันอันที่จริงเฮาท่องแทนกันไปหมดทุกตัวนี่แห่งดี เพราะว่ามันฉุกเฉินบอกบ่ถูกทางที่เฮาเจ็บคอเป็นไข้จังซี่มันก็ได้ขึ้นแทนกันได้นะครับ บัดนี้ผู้บ่ทันได้มีบทบ่ทันได้เล่นเป็นโต เลยนี่ ผมสิหาหม่องให้เล่นเอง ว่าแต่มาซ้อมให้มันตรงต่อไปคันเฮามี คือเฮาแสดงให้เห็นว่าผมไว้ใจได้ผมก็ต้องหาตัวเล่น ให้นะครับแล้วตอนนี้คือ บท คันมันหลายไปกว่านี้นี่ตัวละครมันปกติแล้วนี่ สมัยนี้มันเวลาหน่อยเนาะ10ตัวนี่ถือว่าหลายแล้วเด้10ตัวถือว่าหลายแล้วต้องสิได้มาล่ำเหมือนสุคนสุโตนี่มันก็เป็นไปบ่ได้ มันก็สิเป็นเรื่องเป็นเล่าไปบ่ได้คันตัวละครหลายแม่นบ่ล่ะเพราะว่าสมัยนี้มันเวลาหน่อยพร้อม
คือสมัยก่อนมันได้อยู่27ฉาก30ฉากแต่เดี๋ยวนี้13ฉากนี่แทบบ่จบเรื่อง
แม่นทางที่10ครับเพราะว่าบางจนโดยเฉพาะบางบ้านที่เฮาได้เตยเฮาก็ต้องคิดว่าเฮาสิได้เกิดหม่องเตยคือกันมันอยู่กับเฮานะครับแต่ผมได้รับเหมือนอยู่ระเบียบ ได้ออกฉากเดียว บทบุญถึงนั่นเพราะว่าหลังๆมาลำบ่จบจากเทียคนก็จื้อได้คือเก่าคนจนได้เอิ้นว่าบุญถึงบุญถึง คนเอิ้นบ่เอิ้นบอยศิริชัยเลยไปปีแรก แจ้งเกิดว่ามันเกิดคักอยู่เด้กับเปลี่ยนชีวิตได้เลยทั้งๆที่ลำฉากเดียวนึงปีรุ่นมาเพิ่นกลายเป็น ปีรุ่นมาเพิ่นกลายเป็นพระเอกตลอดตั้งแต่ลำเรื่องตั้งแต่ไปอยู่ระเบียบคือเป็นพระเอกในเรื่องตลอดเลย ไปที่แรกเพิ่นให้เล่นบทบุญถึง ออกฉากเดียวที่จริงๆมี3ฉากบัดพอแต่งานหลายมา เล่นไปเล่นไปมันโดนไหมเพิ่นก็เลยตัดออกถึงแต่ฉากผม ก็ลำฉากเดียวแต่กับแบบ จะให้คนอื่นรู้จักอยู่นั่นแหละมันก็หมายถึงว่าทุกคนอยู่บนเวทีขึ้นไปมันเด่นหมดการแต่งตัวนี่ก็สำคัญ นะครับการแต่งตัวนี่ก็สำคัญคือกัน คันคนแต่งตัวงามมันก็เบิ่งบ่ยากไหม ความเรียบร้อยการเฮ็ดผมเฮ็ดเผ้าเฮ็ดอีหยังจังแม่ยิ่งสิคันบ่ฉุกเฉินอีหลีก็บ่อยากให้ก็อยากให้มันเป็นทรงนะคันบ่ฉุกเฉินอีหลีก็บ่อยากให้รวบตึง นะครับคันฉุกเฉินหรืองานกรุงเทพที่มันเวลาจ่อเฮาบ่ทันนี่ครับบ่ว่ากันแต่การแต่งตัวนี่มันเสริมราศีเจ้าของอีหลีเด้ความสามารถนี่ให้ ความสามารถกับเสียงนี่ให้ 70% ซะการแต่งตัวนี่ก็ 30% ในการที่สิส่งเสริมเจ้าของนะครับคันเฮาแต่งตัวดีก็มีราศีเด้คนก็เกรงขามจังคนเห็นเฮาแต่งตัวเนี่ยคันแต่งห่างๆขึ้นไปแม่นบ่ มันก็สิพาวง โหลดลงมานำเด้ <laughs> เฮาต้องยกระดับซอยกันโดยเริ่มจากโตเฮาเอง โดย ให้มันเรียบร้อยที่สุด นะครับทั้งผู้ชายนี่คือกันผู้ชายนี่หมอลำคือขอให้ลงทุนเลยขนซื้อขนมาเนี่ยละ900สร้างพร้อมกันก็ได้ อยากให้มันใส่ขนมันออกไปแบบงามใส่แล้วมันก็สง่าบ่หาแต่เสียบลายกันเลยอันแนวจังสิว่าแต่มีขนมันก็งามเลยนะครับ จังชุดนักร้องคือกันชุดนักร้องก็อยากให้มันเหลี่ยม อยากให้มันเหลี่ยมบ่อยากให้ใส่เป็นแบบ ผ้าไหมธรรมดาเนี่ยของคือของอ้ายนี่คือชุดนักร้องเราได้เลยเด้กับแบบขึ้นเวทีพวกนี้คือชุดแดนเซอร์มันเหลี่ยมแม่นบ่เวทีเหลี่ยมชุดแดนเซอร์เหลี่ยม เราต้องหาไปจังซั่น นะครับมีการแต่งตัวก็สำคัญบัดนี้ เรื่องการลาการขาดตามธรรมเนียมแล้วหมอลำนี่แบบ คันบ่ข้อขาดบาดตายนี่สิบ่มีการลาเกิดขึ้นเลย ตะกี้ แต่เดี๋ยวนี้ก็เข้าใจอยู่แต่ว่าลาให้บอกแต่ว่าเฮาพอแต่ว่าบอกนี่ก็ได้อยู่แต่ว่าความรู้สึกของผมเนี่ยมันสิขาดความ มั่นใจเลยสมมติว่าปีหน้านี่ตั้งใจว่าสิให้เป็นพระเอกเนาะแต่คันลาดูๆนี่กระใจทอคือกันยันแบบมันไว้ใจบ่ได้ นะครับคือลาก็ได้อยู่ดอกแต่ว่า คันสมมุติว่าลาดู ก็อย่าอยากเป็นตัวหลัก เพราะว่าอย่างคือคันบ่ได้เป็นก็อย่าน้อยใจต้องเข้าใจว่าเจ้าของลาดู นะครับเพราะว่าเขาก็ ตะกี้ก็ขนาด พอยังตายหรืออันนี้ยังสิก็บ่กล้าลาเพิ่นย้านเพิ่นหาผู้อื่นมาแทน มันสิบ่ไข่ปานใดก็ได้ลำ มันยากมันง่ายปานใดก็ได้ลำ จึงคือสังเกตเบิ่งรุ่นใหญ่เพิ่นสิบ่ค่อยคือคันบ่หนักอีหลีก็สิบ่ลาเลยแต่ขนาดแม่เพ็ญแล้วแต่งงานลูกชายเราก็บืนไปจนฮอดงาน3 ทุ่ม 4 ทุ่มไปลูบหน้าขึ้นเวทีอันนี้คือบัดนี้หมอลำ สิรุ่นใดก็สร้างผมอยากให้ปลูกฝังจังซี่อยู่การลางานนี่คือเขาเป็นหมอลำแล้วเขาต้องดูแลเจ้าของให้มันดีเพื่อที่สิให้ได้ลำนำหมู่จนตลอดเพราะว่าเขาได้รับความไว้วางใจแล้ว นะครับไข้ก็ ฟ้าวกินยา ไข้ก็ฟ้าวกินยาไว้ ก็ต้องดูแลเจ้าของจัดสรรเวลาให้เจ้าของที่สิพักที่สิหลับที่สินอนโดยเฉพาะปีนี้เขางานเขาหลายนี่ งานเขามีคู่มือ ย่ำว่างจากงานเขาก็ต้องนอน นะครับถึงเวลาก็ต้อง เฮ็ดงานให้มันได้ นะครับบ่แม่นว่า งานหลายมีเงินหลายแล้วเปลี่ยนนิสัยบ่ได้เด้คือคนเคยดีก็ให้มันดีคือเก่านะครับคนเคยดีก็ให้ดีคือเก่าบ่แม่นว่ามีเงินแล้วมีแฟนคลับแล้วเขาสิเปลี่ยนอันนี้คือหัวใจหลักที่ผมบอกไปเลยหลายคนหลงกับ สิ่งรอบข้างอย่างอื่นมีเงินแล้วเงินได้เฮ็ดแล้วรถกูก็มีแล้ว ลืมงานลืมค่าตัวหัวหน้าก็มีโอ้ยบอกมื้อนี้ลาก็ได้หรอก หาได้อยู่เงิน500 600จังซี่เขาอย่าคิดเด็ดขาดเลยมันเป็นการแบบสั่ง เขาเอิ้นว่าสั่ง ทัศนคติที่บ่ดีให้กับเจ้าของเพราะว่างานมันก็คืองานนะครับเฮาเกิดจากจุดนี้เฮาเกิดจากผลงานเฮาเกิดจากหน้าที่เฮาก็ต้องใส่ใจกับหน้าที่ของเฮานะครับบางคนหลงไปคือ หลงไปกับแสงสีเนาะอาชีพเฮามันอยู่กับแสงสีนะครับคือสักมือนึงคือน้องๆหลายคนออกไปจังซี่ครับแต่คือน้ำหลายคนแบบนี้นี่แต่มันคือพอคำบอกผมน้ำกลเอาอันนี้มันแม่นอีหลี นะครับเฮาเคยเฮ็ดจังไดก็ต้องเฮ็ดคือเก่า คนจีนเนี่ยเขาสิสอนให้ลูกเขาเนี่ยเวลาเขาเฮ็ดงานหรือไปเป็นลูกจ้างที่ไหนหรือไปทำงานอยู่ไสเนี่ยให้เฮ็ดงานเหมือนเจ้าของเป็นผู้ลงทุน ให้เฮ็ดงานคือจังเจ้าของเป็นเจ้าของเองเป็นเจ้าของกิจการสมัยนี้ก็มันหาได้ยากอีหลีนะครับ แต่ว่าก็คือให้เฮาคิดเอาเองอย่าให้มันจนถึงขั้นแบบเฮ็ดให้เฮาหลงระเริงไปจนลืมหน้าที่ตัวนี้ นะ แล้วก็นี่เรื่องการแสดง อันนี้มันก็สิมีพระเอกต่างๆไปเนาะเฮาสิเฮ็ดจังได๋สิเด่นเทิงเวทีย่างไปจังไดจังสิงามตัวอย่างมีสมัยนี้ YouTube เข้าได้หมดนะครับสีหน้าท่าทางสิไปจังไดบุคลิกเฮาสิไปจังไดเทิงเวทีอะอยู่เทิงเวทีบ่แม่นว่าเจ้ายืนอยู่ชั้น2แล้วคนสิบ่เห็นเจ้าบ่แม่นเห็นนะครับเฮ็ดจังไดจังสิมาดแม่นขณะนี้สิบ่มีการออกสาว อันนี้คือเฮาในขาบของผู้ชายเฮาก็ต้องแม่นนะครับ การพูดการหยังคือการเดิน บัดนี้สิซ้อมย้ำยางย้ำยางเข่ายางออกนะครับแล้วก็ซ้อมทุกปีทุกปีอยู่แต่ว่าแรกๆก็เรียนได้อยู่แต่หลังๆมากนะย่างสิเข่าสามสิยู่กันเขาสิกับนี่ย่างสวนกันเขาสิกับนี่อันนี้คือเฮาก็สิไปปรับกันอีกทีนึงตอนขึ้นเวทีแล้วก็หมอลำนี่ให้มันมือให้มันไปตามคำบอกมือเป็นอุปกรณ์สำคัญเลยที่สิสื่อสารเฮ็ดให้เฮางามพร้อม ลำคือคันยืนลำซื่อๆมันก็ได้อยู่ดอก มันหัง คันสมมุติว่าเฮ็ดไปนำแหน่มันก็สิดีกว่าเก่านั่นแหม เฮ็ดมือไปนำแหน่เฮ็ดคันว่าเจ้าของเฮ็ดบ่คือก็ฝึกทุกอย่างมันฝึกได้หมด นะครับสีหน้าท่าทางก็ต้องให้มันได้ จังบางคนออกไปลำซื่อๆยามสิลำมาสั่นงวกหน้างวกหลังอยู่จักบ่งวกอีหยังกะดอกกะเดีย เต้ยขนาดเต้ยว่าเป็นเพลงเจ้าของขึ้นอยู่ซุมื้อจังซี่ แต่บ่ย่างมาเอาไม้เด้ ก็บ่ย่างมาเอาไม้ ฮอดเพลงเจ้าของนี่แนมหาไม้โหลดเฝ้าเอามาถือไว้ นะครับกับการฟ้อนการหยังนี่คือกันจังนี่จังไอ้ปอนเจ้านี่ก็ยังฟ้อนอยู่จังซี่มันได้สิตายคานี่เด้อีหลีถ้าละมื้อนี่อยู่จังซี่ บ่ค่อยซ้อมกับซ้อมเจ้า
มีเวลาซ้อมปานนั้นติ
ซ้อมบ่แม่นว่าบ่ซ้อมเด้คือบ่เฮ็ดให้มันดีๆไปโลดได้ไหมได้ขึ้นไปเทิงฮ้านบ่แฮงดอก มันฝึกกันได้เด้ ฝึกกันได้เลยคือผมอยากเฮ็ดคือมักแบบห่าวๆแหม เฮาบ่เคียมก็ได้ดอกบ่หาแต่เคียมก็ได้ดอกผู้ชายนี่คือแบบห่าวๆเลยออกไปดีต้องๆเลยผมมักสุดมันจังเดียว อีหลีฟ้อนหวานคือแม่นงอานี่ก็บ่เอา คือมักผมมักแบบกะโหลกกะเลกแม่ผู้ชายออกไปนี่มันสิเบิ่งเท่บักคักเลยเด้เฮาอยู่ผู้อยู่ทางล่างมันสิเป็นจุดเด่นบักคักเลย เฮาจะเคียมหลายแม่ยิ่งกะเคียมกะอันนั้นเป็นอีกเรื่องนึงบ่เป็นหยังแล้วแต่บุคลิกแต่ว่าผู้ชายเฮานี่ให้แบบออกไปให้มันห่าวนะ หมอลำสมัยนี้บ่ค่อยห่าวเด้อันจริงๆไปเปิดซีดีย้อนหลังเบิ่งคณะเก่าๆผู้เพิ่นลำก่อนเฮานี่ออกไปแม่นบ่อาจารย์คือมันมีเสน่ห์อีหลีเด้หมอลำนี่มันบ่แม่นนาฏศิลป์นี่หมอลำคือการฟ้อนการอิหยังมันบ่มีข้อจำกัดเขาเอิ้นว่าท่าทางอิสระ มีสมัยนี้ล่ะมาบอกว่าวงสูงวงต่ำวงหยังคือเอานาฏศิลป์เข้ามาซื่อๆแต่คำว่าหมอลำเฮานี่คือเล่นไปตามธรรมชาติม่วน ท่าทางอิสระ แต่ขนาฏศิลป์นี่ยกมือไกล ไล่ก็บ่ได้ ยกมือไกลไล่ก็บ่ได้ วงเขาเอิ้นวงสูงวงกลางวงต่ำนาฏศิลป์แต่ว่าอันหมอลำเฮานี่มันบ่มีดอกมันมีแต่ม่วนอย่างเดียวเฮ็ดยึกๆยักๆไปก็ว่าไป โดดดงๆออกไปโลดผมทางมักสิบ่ตีเลยครับผู้ใดเฮ็ดจังซั่น <laughs> ย่ำออกไปหน้าฮ้านนี่ยิ้มเป้ยไปโลดย่ำเข้าโบสถ์เฮาจังเล่นถ้าละคนนี่ก็บ่ยิ้มจักเที่ยจะว่าหยังจังบ่ยิ้ม
เดี๋ยวมาอีกโลก
แต่ว่าหมอลำเฮาก็บ่อันนั้นดอกแต่ว่าเด็กน้อยปีนี้คันบ่เฮ็ดบ่ได้คือเฮาอีหลีสิบ่ให้ขึ้นเลยตัวประกอบ หมู่หางเครื่อง แต่งตัวนี่ก็ต้องเบิ่งหมู่พร้อมที่เฮาเบิ่ง ผมลงทุนเฮ็ดเวทีเฮ็ดหยังให้มันงามอยากให้วงเฮามีสง่าราศี อันใดบ่มีก็พยายามหาซื้อมาให้มันดีชุดฉากไฟจังซี่ก็เพิ่ม แต่ละปีเพิ่มซุปีซุปี อยากให้มันงามหาแนวใหม่ๆมาใส่บัดนี้ตัวส่วนตัวเฮาก็ต้องเฮ็ดให้มันงาม ให้มันสม บ่อยากให้คนมาดูถูกเฮาแหมเขาถามว่าป๊าดเนี่ยเพิ่นว่า บ่อยากให้คำว่าโอ๊ย นะครับเฮา
จุ๊บปาก
คันเฮาแต่งตัวขี้ร้ายบ่เซฟบ่เบิ่งเจ้าของจังซี่มันก็สินั่น นะครับ แต่กี้ผมไปอยู่อั่น นำหมอลำนั่น จังหมู่สาวน้อยจังระเบียบจังซี่ยามเว้นแม่ยิงเพิ่นบ่อยู่ซื่อเด้เพิ่นสิมารีดผม รีดสุดเพิ่นนั่นมันก็งามผู้เขาเจ้าเฮ็ดเอามันก็ดีคนเข้าหาก็สิมีระดับเด้ <laughs> คันเฮาแต่งตัวดีคนเข้าหาอันสิ กะโหลกกะเลกมาหาเฮาเขาเจ้าก็สิบ่กล้าเด้เขาเจ้าก็สิเปลี่ยนนิสัยมาหาเฮาอยู่คือกัน
มี
เฮา
ซุ่มยังบ่เปลี่ยนพี่บ่ามาจากไหนมากกับมากสั่ง
นะครับนี่ก็เว้าให้ทุกคนฟังว่าข่าวที่สำคัญที่สุดเลยก็นี่ล่ะมันขึ้นอยู่กับตัวบุคลากรเฮาอยู่แล้ววงเฮามันสิไปได้ไกลส่ำใดมันเริ่มจากคนในวงอีหลีนะครับแล้วทีนี้ผมก็สิ แบ่งเวลาคืองานในคอนเสิร์ตผมมันรับไว้จังวันที่2 3 4แต่ว่าจากหาไปนี่คือผมได้อยู่นำตลอด นะครับแต่ว่าก็สิให้พี่แดงกับให้พง รวมทีมซ้อมเขาต้องซ้อมให้มันได้มื้อละ2รอบถึง3รอบไป นะครับของผมก็มีอยู่ยังอีกอยู่3งานมันได้รับให้เขาแล้วนะครับแล้วก็ บางงานที่อยู่อีสานนี่คือมันไปได้อยู่แล้วผมขึ้นเวทีเที่ยงคืน2 ทุ่มผมก็จังออกไปจังซี่ก็ได้นะครับไปครับไปเอาเงินสปอนเซอร์มันได้ <laughs> เมื่อยอยู่ที่นี่เมื่อยอยู่แต่ว่าผมก็คือว่าคือเขาได้จับปลาหลายมือมันก็ต้องจัดการเจ้าของมันได้เนาะ เขารู้แล้วแต่ว่าคือเรื่องวงเขามันก็สำคัญมันเป็นหลักอยู่แล้วเขาก็ต้องเอาหมองเป็นหลัก เรื่องอื่นให้คันมันสิเสียดีให้มันเสียเรื่องอื่น แต่ว่าทุกคนเนี่ยก็ต้องเป็นกำลังใจให้ผมเด้ก็ต้อง คืออยากให้ผมได้ห่วงหลายนะคือในความเป็นผมเนี่ยแม่นหมู่เจ้าบ่เฮ็ดให้ผมห่วงผมก็ห่วงอยู่แล้วห่วงอย่างผลงานเฮาออกมาบ่ดีคันบ่ดีคนตีปุ๊บเฮาก็บ่มีกำลังใจแม่นบ่ครับ ก็ต่อไป หาเฮามื้อนี้ก็บ่ดีคนซาคนเว้าปากต่อปากไปเกิดปีหน้าปีฮื้อหาเฮาหาเพิ่นบ่คิดฮอดเฮามันอาจสิเป็นได้ฉะนั้นคันเฮาบ่อยากให้เป็นจังซั่นก็ต้องแบบก็ต้องสู้ ผมก็บืนอยู่คือเก่าแม่นสิอยู่จุดใดเป็นจังไดก็บืนอยู่คือเก่าครับพอวงเฮามันได้เฮ็ดมาฮอดปานนี้แล้ว บ่แม่นเรื่องธรรมดาเลยผู้ใดเขาก็อยากเฮ็ดบางคน อย่าลืมคือเฮาบ่ให้มีการน้อยใจต้องบอกกันได้ทุกอย่าง ต้องถึงแล้วก็ประเพณีเก่าเฮานี่ปกติก็ยึดไม้กันก็ต้องไหว้เด้ตั้งแต่ซ้อมเป็นต้นไป ยื่นไมค์ยื่นของให้กันผู้น้อยก็ต้องเคารพผู้ใหญ่ก่อนขึ้นเวทีคือกันแต่ว่าวงเฮานี่บ่ค่อยเห็นน้องๆก็อยากให้เฮ็ดอยู่เด้เฮ็ดให้มันเป็นภาพที่สวยงามเป็นสืบต่อกันมา จังอ้ายจังสิหาละมือขึ้นเวทีก็ไปไหว้พ่อใหญ่บึงอยู่นั่นนอนแล้วเห็นบ่
ตะกี้ต้องแต่งตัวตะกี้ต้องแต่งตัวไว้ให้เหลือเวลาอยู่ประมาณจัก30นาที
เออบ่แม่นว่าสิฟ้าวแล่นขึ้นฉากเลย
เพื่อที่ไปไหว้ผู้สิรินำกันเหมือนรุ่นพ่อรุ่นตลกผู้ใหญ่แล้วก็มาไหว้หัวหน้าไหว้พระก่อนแล้วก็ไปไหว้ผู้นั้นผู้นี้ผู้สิรินำกันเพิ่นเป็นการขอขมาขอขมาลาโทษหาลางเทื่อเฮาขึ้นไปบนเวทีนี่หาลางเทื่อผู้อายุน้อยได้เป็นพ่อจังซี่ผู้อายุหลายได้เป็นนางเอกแล้วก็ไปด่ากันทั้งนั้นเขาเลยว่ากันไปขอขมาลาโทษกัน
ขอก่อน
แล้วก็ไหว้แม่บันไดไหว้หัวบันไดบันไดที่เฮาสิขึ้นไปเพราะว่า เฮาไปอยู่เทิงเวทีนี่มันเป็นจุดเสี่ยงคือเฮาอยู่เทิงจุดที่สูงบัดนี้เฮาสิมีราศีคันบ่มีเวทีก็บ่มีแนวอุ้มชูเฮาไว้
ไหว้เวทีไหว้นักดนตรีอันนี้คือเป็นประเพณีเลย
อันนี้คือของเก่าของโบราณแต่ว่าคันผู้ใดถือได้ซุมื้อนี่ก็คือว่าสิดีอยู่ของเก่าเนี่ยมีค่าก็มีค่าอยู่เด้ครับของเก่าที่ล้าสมัยก็มีของที่เป็นตาอนุรักษ์ไว้ก็มีเอามาประยุกต์ผสมให้มันทันกันกับสมัยใหม่
บ่รู้ว่ามันสิจั่งใดเด้ออันนี้คือความเชื่อผมเลยหนึ่งอะมันเฮ็ดให้ใจเฮาอ่อนโยนบ่วู่วาม ยามเวลาสิขึ้นฮ้านเฮาไหว้พระไหว้ผู้อาวุโสกว่า เฮาไหว้เวทีไหว้นักดนตรี มันสิมีความรู้สึกอ่อนโยนในใจเลยขึ้นไปมันสิงาม โดยอัตโนมัติเลยคันได้ขึ้นเทิงฮ้านแล้วก็มีความมั่นใจว่าเฮาได้เฮ็ดแล้ว
แต่ว่ามันมั่นใจนะ มั่นใจ ระเบิดมากกว่ากูพยาน
เออ มันสิฮะ
ขี้ดินขี้ดินยิบขี้ดินใส่หัวเนาะเอาไปพายิบขี้ดินใส่หัว ถ้านักเทือนมันก็เป็นความเสื่อความเสื่อเนาะความเสื่อ
ความเชื่อเพิ่นพาเฮ็ดแต่ว่าคือที่รู้สึกได้เลยส่วนตัวผมนี่ที่มีความรู้สึกว่าเฮ็ดให้เฮาอ่อนโยนมีสติมีสมาธิเกิดขึ้นอยู่เทิงเวทีคือเฮาได้เฮ็ดตามขั้นตอนแล้วมันเหมือนกับคือเฮาเฮ็ดความนอบน้อมเนาะ
แม่น
มันสิเฮ็ดให้ ย่างขึ้นไปเทิงเวทีอะเฮาสิบ่รู้สึกเลยว่าเจ้าของ สิผิดพลาดหรือสิบกพร่อง
แม่นพิพาทก็คือจะมีแนวซอย
แม่น
หาลังเทื่อลงก่อนล่ำกลางขั้นก็มีแล้วมันเดาไปได้มันโดนไปได้มันไปได้อันนี้ก็ถือว่า
อยากให้เฮ็ด
มันมีความภูมิใจ
อยากให้เฮ็ดหม้องนี้อยู่เด้อครับน้องน้องๆหรือผู้ใดก็ช่างบ่แม่นว่าเฮ็ดแต่มื้อไหว้ครูเด้วงเฮาบ่ค่อยเฮ็ดแต่ว่าเห็นวงอื่นเพิ่นก็เฮ็ดอยู่ แต่ว่าอันยื่นไมค์ให้กันไหว้ นบเอานี่ก็เห็นอยู่อันนี้วงเฮานี่ก็ดีแต่ว่าไอ้ไหว้ก่อนขึ้นเวทีเฮาบ่ค่อยเห็นกันเฮาก็มีผู้เป็นพ่อเป็นแม่อยู่หมู่แม่แดงแม่เพ็ญแม่เล็กหมู่ยายบึงจังซี่พอที่นครจังซี่เพิ่นเป็นผู้ใหญ่เฮาก็มาไหว้ แต่ละมื้อก่อนสิขึ้นเวทีนะครับเฮาก็สิเฮ็ดต่อไปบัดนี้รุ่นต่อๆเฮาเขาเห็นเฮามันเป็นสิ่งที่สวยงามนี่สละเวลาน้อยนึง มันสิดีบักคักเลย นะครับ